โอเคมาล่าเลเวทานตัวที่สองค่ะรอบนี้มันมีคนแบบมีเรือมาด้วย ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ มาปะ เฮ้ยได้ เฮ้ย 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 เจอ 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 โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห มา มา สับ สับคันโยก สับคันโยก เออ โอ้ จี จี โอ้ my god ผมเจอเผ่า เรียบร้อย โอ้ my god ผมทำไทออได้แล้ว ผมจะทำเผ่า วี สี่ ได้แล้ว โอ้ โอ้ จะตาย จะตาย yes sir ผมได้เผ่า วี สี่ เรียบร้อย เอาจริงๆ ผมได้เผ่า วี สี่ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เกินไปเปล่า โอ้ my god แบบผมเจอจริงๆ ผมเจอแบบจริงๆ ผมได้เผ่า วี สี่ เออ ผมเปิดประตูได้แล้วไปเลยอะ ผมได้ในที่สุดแล้ว แบบวันนี้โคตรโชคดีเลยมาหาเรเวทานแต่ได้ไอตัวนี้ โอเค ผมไปแล้ว โอเค ผมไปแล้ว มาแล้ว โอเค ผ่านแล้วผมผ่านแล้ว ใครเหรอ ผมผ่านไทออลแล้ว ผ่านเรียบร้อย มา ว้าว Yes sir มา เรียบร้อย โอเค ผมได้ วี สี่ แล้ว ผมได้ วี สี่ แล้ว โอ้ย เดี๋ยว งั้นผมทำไทออลใหม่ไม่ได้ ผมรีเซ็ตตัวเองเลย มา โอเค เรียบร้อยฮะ ผมเสร็จเรียบร้อย เย้